สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเนียงฝนจะพาทุกคนมาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ พอดีว่า กล้วยซื้อมาแล้วไม่ได้กินนะคะ เหมือนแบบอากาศมันร้อนมากนะคะ แล้วก็ช้ำนะคะ วันนี้ฝนก็เลยจะทำเค้กกล้วยหอมนะคะ พร้อมกับบอกสูตรนะคะว่าทำยังไงนะคะ ให้สีแบบสวยสวยๆเหมือนที่เขาทำขายกันที่เราเห็นตามตลาดเนาะ ไม่พูดมากละ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมนะคะ ก็มีแป้ง น้ำตาล เบกกิ้งโซดา ผงวานิลา ไข่ไก่ เกลือ นม น้ำ น้ำมัน แล้วก็กล้วยนะคะ เห็นไหมกล้วยฉ่ำไหมคะ <laughs> เริ่มจากการร่อนแป้งก่อนนะคะ ฝนใช้แป้งธรรมดาค่ะทุกคน แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน แล้วก็แบบตะล่อมทำหลุมตรงกลาง แล้วก็พักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมของเหลวกันนะคะ ไข่ไก่นะคะ 2 ฟองนะคะ เทลงไป แล้วก็ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนผสมฝนจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ คนเบาๆนะคะ อย่าคนแรงนะคะ ตามด้วยนม อันนี้เป็นนมรสจืดนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะคะ ผงวานิลานะคะ ก็คนๆไป ค่อยๆคนไปนะคะ ต่อมาก็กล้วยหอมนะคะ คือกล้วยหอมนี่คือบดแล้วนะคะ ดูสีเขาสิ สีเขาสวยมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ คือถ้าอยากให้สีสวยๆตอนที่อบมานะคะ คือ มันฉ่ำใช่ไหมคะ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 2-3 คืนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มดำนะคะ เราก็เอามาบดแล้วก็ใส่ พอเราทำเสร็จอะ สีมันจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ค่อยๆคนนะคะ ค่อยๆคนให้กล้วยให้ของเหลวต่างๆที่เราผสมไปนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกับแป้งนะคะ จากนั้นเราก็เอามาผสมกับแป้งเลยนะคะ คือแต่ละขั้นตอนนะคะ คือเราจะไม่คนนาน จะไม่อะไร คือแบบว่าทำเสร็จก็คนแล้วก็ใส่เลย จะไม่พักนานไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็ผสมกับแป้งนะคะ คนจน คนเขาเรียกอะไร คนให้เร็วแล้วก็แรงนะคะ จนกว่าเม็ดแป้งน้ำตาลละลายหมดนะคะ ก็คือเสร็จนะคะ จากนั้นก็เอาไปอบแค่นั้นเองค่ะ เตรียมภาชนะสำหรับอบนะคะ ใครจะใช้เขาเรียกอะไรที่ไว้ทำเค้กพิมพ์ทำเค้กนะคะสัก2ปอนด์ก็ได้อันนั้นก็ได้นะคะ ทาด้วยน้ำมันหรือเนยหรือว่าใครจะรองกระดาษไขก็ได้นะคะแต่วันนี้พิมพ์ของฝนมันใหญ่ไป <laughs> ใครจะเอาเล็กกว่าฝนก็ได้นะคะเล็กลงมาหน่อยนะคะ ฝนเปิดเตาไว้นะคะ180องศานะคะ ตอนแรกนะคะเราจะ อบแค่ไฟล่างนะคะ180องศาประมาณ20นาทีนะคะแล้วเราค่อยเปลี่ยนมาเป็นไฟบนล่างประมาณ170องศาประมาณ15นาทีหรือจนกว่าจะสุกนะคะก็ขึ้นอยู่แต่เตาแต่ละบ้านนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสวยไหมหอมมากนะคะนี่นะคะ เค้กกล้วยหอมของเรานะคะ <laughs> ถ้าอยากให้สีสวยๆนะคะนั่นเลยค่ะคือเอากล้วยนะคะคือหั่นกล้วยแช่ตู้เย็นประมาณ 2-3 คืนนะคะทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ สูตรนี้จะหวานน้อยนะคะนี่นะคะเนื้อของเขาก็จะแบบสวยนะคะคือมีความเข้มถ้าใครอยากให้เข้มกว่านี้ก็คือ แช่ตู้เย็นไว้สัก3วัน4วันเลยก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ